ชนะไม่ขาดเลยขอแบ่งประธานสภา ตอนตู่มาก็ไม่ขาดยายไม่เห่า โดนปืนจี้พูดไม่ออกหรือไอ้เฒ่า ตอนนี้เห่าไม่ยกให้จังไรคน เคยชนะมาตลอดเลยลำพอง มาแพ้น้องรับไม่ได้ไอ้สันขวาน ใช้สำนวนอย่ากินรวบไอ้สันดานแพ้แล้วผ่านก็ไม่ต่างอันธพาลที่กูไล่ไป จะให้พระที่บวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสโถไอ้สอนอวดฉลาดรับไม่ได้ พระแก่ๆยอมให้โยมเจ้าสัวใช้ เขาก็รับมึงไม่ได้นะไอ้สอนพ่ายแพ้เพราะไม่ชัดเจนก่อนเลือกตั้ง ที่มันพังทุกคนเห็นเป็นเช่นนี้ ชลน่านกับไอ้สอนพูดคนละที แล้วอย่างนี้ที่พ่ายแพ้ก็ไม่แปลกใจสิบกว่าเสียงมึงว่าน้อยสมองหมา เฉลี่ยแล้วสี่ล้านกว่าไอ้ชิบหาย หวังเล่นลิ้นเพื่อเอาชนะอยากนั่งประธานเองหรือไงตะกะควายควายตามไอ้ตู่ไปได้แล้วมึง สอนและพวกอาจไม่ยกมือหรือฟรีโวเป็นหัวโปกหวังกินกล้วยหรือเปล่าสอน